สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบในพระกรุทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปที่สองฮะคลิปแรก คือคลิปพระรอดมหาวัน คลิปนี้คือคลิปที่สองของพระกรุสกุลลำพูน วันนี้ผมได้เอาพระคงลำพูน มาให้ท่าน เอฟ ซี ทุกคน ได้ชื่นชม และดูไปพร้อมกันฮะ ก่อนที่จะ มาดูพระคงลำพูน เช่นเคยฮะ ผมขออธิบายเรื่องธรรมชาติก่อนฮะหลักการดูจริงๆคือต้องดูธรรมชาติฮะ ธรรมชาติของพระกรุ สกุลลำพูนที่อายุเป็นพันปี หนึ่งคือ เนื้อต้องมีความแกร่ง แกร่งจน แบบว่า เราเหมือนกับจับหินขึ้นมาก้อนหนึ่งฮะ มาเปรียบเทียบกัน พระ พระคงลำพูน ส่วนใหญ่แล้ว เนื้อเขาจะแกร่งมากๆ ส่วนที่เห็นใน YouTube ทั่วไปนั้น ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูเอาเองฮะ ส่วนที่ผมจะเอามา สอนท่านหรือว่า ให้ท่านได้ชมนี้ เป็นพระ ยุคแรกยุคต้น ที่ยากฮะที่ว่าจะได้เจอ อันนี้เป็นพระ คงที่ ผสมเนื้อว่านมาก น้ำว่านเลยผุดขึ้นมา ให้ท่านเห็นฮะเป็นหลากสี ถ้าเรา เอาเข้ากล้องด้วยพันเอ็ก พวกน้ำว่านพวกนี้จะผุดขึ้นเห็นเป็นรอยผุดขึ้นมา และอยากหลักใหญ่ ใจความฮะ พระ การตรวจมวลสารนั้น เป็นแค่ได้ในระดับหนึ่งฮะ ไม่ใช่ว่าจะ ให้พระนั้นเก๊หรือแท้ ไม่มีใครรู้ได้ฮะ นอกจากธรรมชาติ ธรรมชาติของพระคงคือความแกร่ง หนึกนุ่มข้างใน เส้นสายลายพิมพ์ชัดเจนฮะอันนี้คือพระคงกุ ที่เขาเรียกว่ากุเก่า แต่จะขึ้นที่ไหนนั้น ผมก็ไม่ทราบฮะ เพราะว่า เราไม่รู้หรอกฮะว่าแต่กุมันจะอยู่ในกลุ่ไหนกันบ้าง แต่ทุกคนก็จะ ยัดกุกุเดียวฮะที่มีราคา ส่วนตัวผมนั้นผมบอกเลยฮะว่าไม่รู้ แต่รู้แค่ว่า พระนี้ เป็นพระยุคต้นแน่นอน ทั้งเส้นสายลายพิมพ์และธรรมชาติ ผมจะให้ดูอันนี้ก่อนฮะ ทุกทุกครั้งที่ผมจะ สอนท่านผมจะให้ดูในสิ่งที่ ที่บอกว่า มวลสาร เหมือนเช่น พระรอดมหาวันที่เคยให้ท่านได้ชมไป นั่นก็คือการตรวจมวลสาร การตรวจมวลสารนั้น ไม่ใช่ว่าจะจะแน่นอนเสมอไปฮะ คุณไม่รู้หรอกฮะว่าพระนั้นใส่มวลสารอะไรไปมั่งในยุคพันปี ไม่มีใครตอบได้หรอกฮะเพราะพระทุกองค์มวลสารจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่าง เนี่ยฮะผมไปตรวจมวลสารมา เป็นพระกรุเนี่ยแหละฮะ เดี๋ยวผมขยับให้ท่านดูได้ชมก่อน ผมจะให้ท่านชมทุกคลิปฮะ อันนี้คือการตรวจมวลสาร เนี่ยฮะตัวอย่าง นี่ครับ อันนี้คือพระนะฮะ ผมขยับนิดหนึ่งครับนี่ครับ ตรวจมวลสารมา อันนี้คือพระฮะ แล้วก็มาดู สิ่งที่จะบ่งบอกว่า เชื่อได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ฮะอันนี้คือหินฮะ นี่หินฮะ หินแค่ก้อนเดียวแล้วดูมวลสารฮะ อยู่ในองค์ประกอบของพระทั้งหมด แล้วถามว่าถ้าผมบดหินก้อนนี้เข้าไป แล้วเอาไปผสมกับดินผสมน้ำ อ่าน้ำว่าน หรือ เกสรดอกไม้ เช่นดอกอัญชันทำให้เป็นสีนู้นสีนี้ และท่านคิดว่า กดพระออกมาแล้วเอาไปตรวจ เอาใบรับรองนี้ เพื่อยืนยันเป็นพระแท้ท่านจะโดนหลอกไหมฮะ ท่านก็ต้องโดนหลอกแน่นอน หลักการดูจริงๆไม่ใช่จะเชื่อถือได้ทั้งหมด คุณต้องศึกษา และดูจากองค์จริงต่อให้คุณดูภาพหรือดู สิ่งที่เขาสอนคุณก็จะไม่รู้ฮะนอกจากเห็นองค์จริง แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีใครเอา พระองค์จริงมาให้ท่านดู เพราะอะไรเพราะหนึ่ง เขาก็ไม่แน่ใจ ว่าพระนั้นแท้หรือเก๊เหมือนกันฮะว่าอายุถึงหรือไม่ถึง เพราะว่า เขาก็จะเก็บไว้ เพื่อไม่ให้ไม่สอน แต่นี่คือ เราให้ดูฮะอันนี้คือรูปภาพฮะผมให้ดูรูปภาพไว้ เนี่ยฮะ นี่คือเนื้อ เขียวหินคก น้ำว่าน ขึ้นน้ำว่านผุด เช่นเดียวกันกับพระรอดฮะ ดูฮะ ดูไว้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้ออื่นๆอีกฮะอันนี้คือรูปภาพที่ นำมาให้ท่านดูเพื่อจะได้เห็น เนี่ยผมจะชี้แค่ อันนี้ก่อน พวกน้ำว่านเนี่ยฮะตุ่มพวกเนี้ยครับนี่ครับ ถ้าเราได้สององค์จริงถึงจะเห็น ถึงจะรู้ฮะ อันนี้คือพระคงลำพูนที่ สวย ผมว่าในเมืองไทยเนี่ย พระกุสกุลลำพูนเนี่ย ผม ไม่ใช่ยกตัวเองนะฮะ ผมคิดว่าผมเป็นอันดับหนึ่งฮะ จะหาสวยกว่านี้ แบบนี้ ยากฮะ ทีนี้เรามาดู พระองค์จริงกันครับ นี่ฮะผมจะไล่ให้ดูตั้งแต่ อันนี้คือองค์ในภาพนะฮะ ส่วนตำหนินั้นเป็นการแยกบล็อกฮะ ว่าบล็อกไหนนิยมบล็อกไหนไม่นิยม ตำหนิไม่สามารถที่จะบ่งบอกว่าพระนั้นเป็นพระแท้ได้ครับ นี่ฮะอันนี้เห็นหน้าตาชัดเจน ผมได้นำพระองค์สวยๆมาให้ท่านได้ชม เนี่ย อันนี้หน้าตา ให้สังเกตดู ตรงศีรษะท่านฮะ เห็นไหมฮะอันนี้ จะไม่จะไม่เห็นจะไม่เห็นจุด ตรงกลางฮะถ้ากดติดชัดๆจะเห็นฮะจะหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วจะมีตุ่มตุ่มติ่งอยู่ตรงระหว่าง อ่า หน้าผากฮะเป็นตุ่มตุ่มหนึ่งฮะ นี่ฮะ อันนี้คือเนื้อเนื้อเหลืองจริงๆเนื้อเหลืองเนี่ย เนื้อเขาจะเหลืองในลักษณะของให้ท่านนึกถึง ไม้ไผ่ที่ลำสีเหลืองฮะไม้ไม้ปลูกฮะไม้ไม้ไผ่ นั่นแหละฮะเนื้อเขาจะ ดูเงางามในลักษณะนั้น ไม่ใช่เนื้อเหลืองในในอยู่ในสภาพของ พระเจ็ดร้อยปี หรือแปดร้อยปีอย่างเช่น พระ สกุลกำแพงเพชรฮะ ไม่ใช่ฮะ เนื้อเขาจะหนึบนุ่ม เหลืองแบบ ไม้ไผ่ไม้ไผ่สุกเหลืองฮะอันนั้นนะฮะ เนื้อเนื้อเหลืองแบบนั้น อันนี้คือเนื้อเขียวหินคกฮะอันนี้เนื้อเขียวหินคกฮะ การเผาไม่สามารถทำให้พระนี้เปลี่ยนสีได้ นอกจากน้ำว่านที่เขาผสมลงเข้าไป อย่างผมเคยอธิบายไปแล้วข้างต้นของพระรอด ถ้าท่าน อยากชม ก็ขอให้ย้อนไปดู พระรอดฮะท่านก็จะได้ ความรู้ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งฮะ จริงๆแล้วผมเคยลอง เอาไป บรรดา ผู้ที่ตรวจเช็คนะฮะ ที่ รับรองตัวเองว่าเป็น อาจารย์ จริงๆแล้วคนพวกนี้บางทีไม่รู้เรื่องเลยจับพระขึ้นมา ขนาดจับพระคงยังบอกพระเปิมเนี่ยฮะแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าคนคนนั้นไม่มีความรู้ แถมยังออกเว็บยัง โฆษณา ซะใหญ่โต เห็นพระคง เนื้อ เนื้อสีนี้ฮะบอกเป็นเนื้อเรซิน เนี่ยฮะ ผมถามหน่อยฮะผม มีอาชีพซื้อของเก่า ผมถามจริงๆว่าผมจะแยกแยะดินกับเรซินไม่ออกเหรอ ถ้าผมถามว่าคุณรู้จัก สแตนเลสสามศูนย์สี่ สี่สามศูนย์ สามศูนย์หนึ่งโดยเอามาที่ไม่มีเครื่องตรวจ คุณจะรู้ไหม คุณจะแยกออกได้ด้วยสายตาหรือเปล่า ไม่มีทางฮะแต่ทำไมพวกผมแยกออกได้ แม้แต่ตะกั่วตะกั่วดีบุกหรือตะกั่วนม แค่ถือมาเราก็รู้แล้วว่าตะกั่วตัวนี้เป็นตะกั่วดีบุกหรือตะกั่วนิ่มตะกั่วนมธรรมดา นี่แหละฮะความแตกต่าง ผมมีอาชีพขาของเก่าฮะ คือรับซื้อพวกเศษเหล็กทองเหลืองทองแดงอลูมิเนียมสแตนเลส ซิงค์ ทุกอย่างฮะที่เป็นโลหะ แม้แต่แม่พิมพ์บล็อก ของพระที่ปั๊มอะฮะ คุณก็ยังไม่รู้เลยหลักจริงๆอ่ะว่าเป็นยังไง แต่ผมขออธิบายไว้เอาไว้คลิปถัดๆไปฮะ ให้คุณเก็บรักษาไว้ ให้ฉ่ำก่อนฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ว่าเป็นยังไง ทีนี้เรามาเข้าเรื่องเรื่องพระคงกันก่อนฮะ ตำหนิคือการ ชี้ให้เห็นว่าบล็อกไหน เป็นบล็อก นิยมแค่นั้นนะฮะไม่ใช่ว่า ชี้ให้เห็นแล้วพระนั้นจะแท้เสมอไป ครับทีนี้เรามาชมองค์จริงๆกันก่อนฮะผมจะให้ชมก่อนครับ นี่ฮะ ผมจะขยายใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ ให้ท่านชม หลักที่เขาดูกันจริงๆอ่ะ ที่ชี้กันนะฮะที่เป็นบล็อกสากลนิยม คือจะมี เนี่ยฮะเส้นใต้แขนนี้หนึ่งละ เนี่ยฮะ เส้นใต้แขนสองหู ข้างหูนี้จะมีสามเส้นฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปภาพรูปใหญ่ฮะอันนี้คือชี้ให้เห็นก่อน ให้ดูเนื้อก่อนฮะนี่คือเนื้อเนื้อเขียวหินครกน้ำว่านผุดอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่คราบนะฮะ คราบอีกต่างหาก ถ้าขยายด้วยกล้อง พันเท่าเนี่ย จะเห็นจุดน้ำว่านขึ้นสวยงามฮะอันนี้ ให้ท่านดูหน้าไว้ก่อนฮะเนี่ยหน้าตาครับ นะฮะ แล้วให้ท่านมาดูองค์ที่สองฮะ องค์ที่สองคือเนื้อเขียวหินครกหน้าตาท่านจะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งคือการกด ได้สัดส่วนฮะนี่ฮะ จะเป็นอย่างนี้ครับ และตูตรงหน้าผากท่านจะมีตุ่ม ฮะ เหมือนกับพระ ของจีนนะฮะ ที่ ผมก็อธิบายไม่ถูกฮะอันนั้น ฮะเส้นข้างหูจะเห็นลายๆนิดหนึ่งฮะจะสามเส้นจะแตกออกมา เส้นเล็กๆฮะ เล็กกว่า ข้างหูของพระรอดอีกฮะอันนี้ แต่บางองค์ก็เล็กเท่าๆกันครับ เนี่ยฮะ จะอยู่ข้างๆฮะ จะอยู่ข้างตรงนี้เนี่ยครับ เดี๋ยวจะดูให้ดูรูปใหญ่ครับ เนี่ยฮะอันนี้คือเนื้อเนื้อเหลือง เหลืองแบบกับเหมือนกันลำไม้ไผ่ฮะไม้ไผ่ไผ่สุกฮะไผ่เหลืองอ่ะครับ ที่เขาปลูกกันนะอันนั้นแหละฮะเนื้อจะออกในลักษณะนั้น ทีนี้เรามาดู ภาพองค์ องค์จริงกันขององค์นี้ครับเนี่ยเนี่ยขององค์นี้แหละฮะที่ผมถ่ายไว้ แป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยฮะทีนี้ผมจะชี้ ให้ดูบล็อก ที่บอกว่าบล็อกเป็นบล็อกสากลเนี่ยฮะ ตอนนี้คือ ตัวหนอนเราจะมองไม่ค่อยเห็นฮะแต่ถ้าจับส่องมาเราจะเห็นฮะมันอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ครับแต่นี่มันมืดฮะเพราะถ่าย ผมไม่ได้ ใช้แสงฮะเอากล้องโทรศัพท์เราเนี่ยถ่ายแล้วก็ไปขยายครับ สองก็คือดูพวกเส้นพวกนี้ฮะ มันจะเล็กแล้วก็พลิ้วไปหมดฮะ ตรงนี้คล้ายจะมีก้านสองก้านเนี่ยฮะเนี่ยครับก้านสองก้าน แล้วตัวหนอนตัวนี้จะติดทุกองค์ฮะในเนื้อเขียวหินคกนะฮะเนี่ยเนี่ยครับตัวหนอนตัวเนี้ยครับ กับตัวเนี้ยครับเนี่ยเนี่ย ตัวตัวก้านเนี่ยฮะเหมือนกับก้านแต่จริงๆผมเรียกตัวหนอนเพราะมันไม่มี ไปถึงใบฮะ พวกก้านพวกนี้จะเล็กฮะ พลิ้วไหวสวยงามฮะ อันนี้ก็จะคู่เป็นใบคู่ เนี่ยฮะ ใบคู่ลงมาครับ ตรงนี้ใบเนี้ยที่ที่เขาบอกว่าไม่ชัดเนี่ยคือใบนี้ฮะเนี่ยครับ ใบนี้ แล้วก็เนี่ยเส้นก้างหูตรงเนี้ยครับ จะมีสามเส้น ถ้าติดจะชัดนะฮะ สามเส้นสามทิวครับ เล็กๆฮะอยู่ในในใน ประภามณฑลเนี่ยฮะ แล้วก็เส้นหนึ่งที่จะอยู่ใต้แขนนะฮะเส้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเส้นนี้ก็จะเนี่ย ไปแล้วก็แตกตรง ระหว่างปลายฮะนิดหนึ่งนะครับ แตกระหว่างปลายนิดหนึ่ง ทีนี้ผมจะขยายดูนิดหนึ่งครับ เนี่ยฮะ เห็นน้ำว่านไหมฮะสวยงามฮะ แล้วในแขนเนี่ยครับ จะมีเส้นหนึ่งฮะ อันนี้สำคัญมากเลยฮะ เพราะ เส้นเนี้ยแม้แต่ในซอกข้างในอ่ะมันเหมือนกับเราเอาเส้นขนมจีนอ่ะไปแปะไว้ อันนี้ฮะ มันจะเป็นรูป รูปแบบนั้นฮะไม่ใช่ว่า ติดแล้วมันลาดลงไปไม่ใช่ฮะมันจะเหมือนเป็นเส้น ที่เราเอา เส้นขนมจีนแล้วไปแปะไว้ฮะ อันนี้ ให้ท่านดูฮะ ผมขยายอันนี้ให้ชมฮะทีนี้เรามาชมเนื้อเขียวหินคก อีกองค์หนึ่งฮะ ผมถ่ายไว้สองรูป นี่ฮะ องค์นี้ก็ ที่บอกฮะเห็นไหมหน้าตาเขากดติดชัด จะเห็น ตุ่มตรงพระเศียรท่านตรงนี้ฮะเป็นเป็นตุ่มติ่งติ่งหนึ่งฮะอันนี้ แต่อันนี้จะเห็นลางๆเห็นไม่ชัดฮะ ส่วนในองค์ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ชัดฮะ คนละองค์กัน ทีนี้จะให้มาดูนี่ฮะ ที่บอกตัวหนอนนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ย เป็นทุกองค์ฮะเส้นหนึ่งเนี่ยครับแล้วก็เส้นนี้อีกเส้นหนึ่งเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ทุกองค์ฮะ และอันนี้เห็นไหมฮะอันนี้ก็แตกแตกตรงปลาย แล้วก็มีเส้นเส้นหนึ่งอันเนี้ยอยู่ตรงนี้ฮะ อันนี้คือชี้ให้เห็นว่าบล็อกนี้คือบล็อกสากลนิยมคือต้องดูอย่างนี้กันฮะ ส่วนตัวหนอนอันนี้มีฮะแต่ ตอนถ่ายภาพมันมืด ครับแล้วก็มีเส้นหนึ่งตรงนี้อีกองค์เมื่อกี้นี้ก็มีฮะ เหมือนกัน ทุกอย่างแล้วก็ ลายข้างเนี่ยเส้นอีกเส้นหนึ่งที่ผมบอกฮะเนี่ยครับ อันนี้เป็นองค์ที่ ติดชัดๆยิ่งกว่านี้ก็มีอีกฮะ ผมพอดี จับองค์ไหนมาถ่ายได้ก็คือเอาองค์นั้นมาถ่ายฮะ ทีนี้ผมจะให้ดู อ่า อีกอันหนึ่งที่ บอกว่าสำคัญเหมือนกันนะฮะ คือ เส้นใต้ ใต้ฐานฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อนฮะเส้นใต้ฐาน มันอาจจะไม่ชัดนะฮะ เดี๋ยวผมก็จับแล้วกัน นี่ฮะ เส้นใต้ฐานเส้นหนึ่งเนี่ยฮะ เนี่ยครับ จะมีทุกองค์ฮะ เนี่ย จะมีทุกองค์และด้านหลังครับเนี่ย เป็นผู้ พวกลายนิ้วมือครับเนี่ยพวกนี้ครับ เนื้อพวกนี้คือเนื้อแกร่งสุดๆฮะแกร่งมาก ซึ่งการเผานั้น มันเผาไม่ได้อยู่แล้วฮะเผาให้เนื้อแกร่งระดับนี้ส่วนมากคุณก็เผาได้แค่ พวกโอ่ง พวก ครก หรือกระถางดอกต้นไม้อะไรในลักษณะนี้ฮะ ส่วนท่านใดที่ชอบที่ชื่นชอบหรืออยากศึกษาก็ โทรมาได้นะฮะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สี่ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สี่ แปด แปด หนึ่ง คือ ผมจะ เอาองค์จริงให้ท่านดูและสอนให้ดูว่าพระแท้ลักษณะเขาเป็นยังไงไม่ใช่ว่าหน้าเกลี้ยงเกลี้ยง ขอบหมดแล้วบอกว่าพระใช้ช้ำ มันไม่มีหรอกฮะคนที่จะใช้ขนาดนั้นเพราะพระเนื้อดินคุณต้องเข้าใจว่า มันเป็นดินคน คนส่วนใหญ่แล้วกลัว กลัวที่ว่าจะโดนน้ำโดนฝน ทำให้พระนั้นเสียหาย เขาไม่มีเอามาแขวนหรอกฮะ นอกจาก ใส่ห่อผ้า หรือใส่ในตะกร้าไว้ นั่นก็ทำให้พระนั้นไม่ได้ช้ำอะไรหรอกฮะ ส่วนที่การที่ทำให้พระนั้น หน้าสึกหรืออะไรสึกไปน่ะเพื่อลบรอยฮะ เพื่อลบรอยให้พระนั้นเห็นว่า ไม่ได้เห็นลวดลายไม่ได้เห็นอะไร มากมาย สามารถชี้ได้ว่าพระนี้ โดนใช้มาและแท้นั่นแหละฮะคือหลัก หลักการขายของ คนทั่วไปเขาจะใช้นิยมใช้กันแบบนั้น ส่วนพระที่สวยๆหรือพระ ที่ในลักษณะที่ผม ให้ท่านดูนี้ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยออกมาในตลาด น้อยมากฮะ แต่เท่าที่ผมเห็นนะยังไม่มีฮะ พระสกุลลำพูนที่ผมสะสมไว้อะ ทุกอย่างนะฮะที่ ที่มี มีก็พระรอดพระคงพระเปิม พระเลี่ยง พระลือโคง เนี่ยฮะส่วนหลักๆเลย จะเป็นเนื้อเขียวหินคกทั้งนั้นแล้วก็ทั้งสี ทั้งคราบทุกอย่างฮะ มีหมด ผมไม่มีฮะพระที่หน้าเลอะเลือน หรือว่าหน้าหายหาย ที่จะเอามาชี้ตำหนิติเตียนให้ท่านชม ไม่มีฮะ คลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ คลิปหน้าขอให้ท่านทุกผู้ชมทุกคนก็ช่วยติดตามผมด้วย ผมจะเอาพระสกุลลำพูนที่ท่านชื่นชอบว่าที่หายากมาให้ท่านชม ในถัดๆไป หมดจากพระสกุลลำพูนก็จะต่อด้วย พระเบญจภาคี พระเบญจภาคีก็ เป็นพวกซุ้มกอนางพญาหงสุพรรณ แล้วก็ พระลีลาเม็ดขนุนฮะจำพวกนี้ แต่รับรองฮะ ท่านได้ชมแล้ว ตื่นตาตื่นใจแน่นอนฮะแค่ท่านเห็นสองคลิปนี้ท่านก็คิดว่า สวยสุดๆแล้วฮะ ครับคลิปนี้ผมก็ขอ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอาพระสกุลลำพูนคือพระเลี่ยงมาให้ท่านชม ครับ สวัสดีครับ